ท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั้มไลค์นะครับผมของ IG นั่นเองนะครับผมสำหรับเว็บ kmm-th.com นี้นะครับผมเป็นเว็บที่ทำปั้มไลค์ได้เนียนที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะเป็นเว็บที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งมาได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยเลยนะครับผมสมัครสมาชิกฟรีนะสำหรับเว็บนี้นะครับผม แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บกันเลยดีกว่านะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าเว็บกันแล้วนะผมหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะผมก็จะมีตัวโปรแกรมนะผมอยู่ด้านล่างนะผมเลื่อนลงมาหน่อยจะมีคำว่าหมวดหมู่นะผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่เราจะเลือกใช้กันในวันนี้นะครับผมก็นี่เลยครับผมมาที่บริการแนะนำตรงนี้นะผมก็คือ IG นะครับผมก็สำหรับเว็บนี้นะก็จะมีครบทุกบริการเลยผมไม่ว่าจะเป็นนะผม บริการของ Facebook นะครับผม YouTube TikTok นะ IG Twitter OnlyFans นะครับผม มีครบทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะผมสำหรับเว็บนี้นะไม่ว่าจะเป็น SEO ของ Google ก็มีนะผม Shopee ก็มีนะฮะสำหรับการปั้มไลค์ ปั้มแชร์นะผมปั๊มคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะผมสำหรับการตลาดออนไลน์นั่นเองนะผมวันนี้ผมจะมาเลือกเป็น IG นะครับผม หลังจากที่เราเลือกตัวหมวดหมู่ได้แล้วเราก็ต้องมาเลือกบริการกันต่อนะครับผมบริการที่เราจะใช้ในวันนี้นะผมก็เป็นปั้มไลค์นะผมสำหรับ IG นั่นเองนะครับผมหรือว่าปั๊มหัวใจ IG นั่นเองนะฮะ เราก็มาเลือกตัวโปรแกรมนะผมตัวโปรแกรมที่ผมจะแนะนำนะผมสำหรับตัวนี้ผมก็จะปั๊มเป็นนี่ครับผมคนไทยราคาถูกนะผมทำงานทันทีนะอันนี้คือรวดเร็วมากๆเลยนะผมอันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมของ IG นะฮะที่จะเป็นรูปสายฟ้า3อันอย่างนี้นะครับผม ก็เลือกอันนี้เลยนะฮะหลังจากที่เราเลือกตัวโปรแกรมได้แล้วก็ให้เราไปที่ IG นะครับผม IG ของผมก็จะใช้เป็นอันนี้นะฮะก็โพสต์นี้ก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ3นาทีที่แล้วนะครับผมก็จะกดปั๊มกันเลยนะครับผม เวลาเราเข้ามาที่ IG แล้วก็ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะผมกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะผมและ IG เราต้องตั้งเป็นสาธารณะก่อนนะผม หลังจากที่เราตั้งสาธารณะของ IG แล้วคัดลอกลิงก์แล้วก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ของเว็บได้เลยนะครับผมและปริมาณนะผมอันนี้ของ IG จะราคาถูกมากๆเลยนะผมแล้วก็ได้ปริมาณเยอะด้วยนะผมก็จะเลือกสัก500เลยนะฮะ นี่ครับผม500นะผมขั้นต่ำนะผม10 ถึง 5 แสน10 ถึง 50,000 กันเลยทีเดียวนะผม500ไลค์นะผมเพิ่งใช้แค่เพียง10 บาทเท่านั้นนะฮะก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะผม หลังจากที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะผมทีนี้ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มรันระบบทันทีเลยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมไม่รีบไม่อะไรนะผมก็ไปรอที่หน้า IG ของตัวเองได้เลยนะผมก็บางทีนะผมถ้าเกิดว่าเป็นตอนช่วงที่ตัว IG ไม่ได้อัปเดตอะไรนะผมตัวไลค์จะขึ้นมาไวมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรายังต้องรออยู่อย่างนี้นะผมก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมบริการก็จะรันไปเรื่อยๆนะผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวโปรแกรมนั้นนะสามารถจับได้นะผมตัว AI ของ IG นะผมจะไม่สามารถจับได้นะฮะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เนียนที่สุดและดีที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้นะผมช่องทางการเติมเงินนะฮะเพื่อมาใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็มาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้เลยนะผมในโทรศัพท์จะไม่เหมือนกับในคอมนะผมในโทรศัพท์จะไม่ได้แจ้งมาต้องแต่แรกนะครับผมในคอมมันจะขึ้นด้านข้างเลยนะผมอันนี้ต้องกดมาที่ขีด3ขีดแล้วมาเลือกคำว่าเติมเงินตรงนี้นะผมก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นนะผมสแกน QR code True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตนะฮะมีครบเลยนะผมและสำหรับเพื่อนๆนะผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อรับ ค่าบริการยอดค่าบริการ 5% นะผมก็จะมีอัตราค่าแนะนำเพิ่มขึ้นให้อีก 5% นะสำหรับเพื่อนๆนะผมที่สนใจจะใช้ลิงก์ของตัวเองเพื่อรับค่าแนะนำนะผมอันนี้ก็มีนะฮะก็ตอนนี้นะผม IG ก็น่าจะเริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเริ่มแจ้งเตือนแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่เรารอมาสักครู่หนึ่งแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขึ้นมา502ไลค์เลยนะครับผมก็จะขึ้นมาใช้เวลารอกันสักครู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นในจังหวะที่ตัวโปรแกรมค่อยๆรันนะครับผมเพราะว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างเนียนนะจะไม่ถูกตรวจจับจาก AI ของ IG แน่นอน 100% นะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้โปรแกรมนี้นะผมก็สามารถ สมัครกันมาได้นะผมที่ลิงก์ใต้คลิปตรงนี้เลยนะครับผมก็นี่นะผมไลค์ไม่ลดแน่นอนนะผมไลค์จริงๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ